อย่าทำหนึ่งสิ่งนี้ถ้าคุณเป็นโรคไตระยะที่ห้านะคะ แน่นอนค่ะ เราเป็นระยะที่ห้านี่สุ่มเสี่ยงต่อการฟอกไตสูงมาก แต่วิธีการปรับโภชนาการนี่ก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตนะคะ ฟื้นฟูไตขึ้นมาเราอาจจะไม่ต้องฟอกก็ได้ ในในระหว่างที่เรากำลังที่จะปรับพฤติกรรมมีความตั้งใจ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารโรคไตควบคู่กับค่าเลือดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเรากำลังที่จะทำให้ไตฟื้นฟูขึ้น ห้ามเด็ดขาดคือการที่เราทำทำหยุดหยุดหรือหลุดบ่อยๆ เช่น กลับไปทานอาหารที่เราเคยชอบ คุ้นชิน ชอบกินเปรี้ยว จัดหวานจัดมันจัดเค็มจัดต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยไปไม่ถึงฝั่ง แน่นอนค่ะไตคุณก็เสื่อมคุณอาจจะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีการฟอกไตเป็นเดิมพันนะคะ ไตระยะที่ห้าฟื้นฟูได้ค่ะ แต่ขอให้คุณปรับปรุงการบริโภคอาหารอย่างเคร่งครัดจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ ตั้งใจทำแบบนี้ หนึ่งวัน สองวัน สามวันเมื่อดีขึ้นแล้ว